สวัสดีครับ พ่อใบหยกจากร้านใบหยกชานมไข่มุกและร้านโรสคอฟฟี่ครับสองชื่อนี้เป็นชื่อเดียวกันเจ้าของเดียวกันนั่นเองนะครับ ในคลิปที่แล้วผมเริ่มที่จะชวนคุณให้มาเปิดร้านชานมไข่มุกและร้านขายน้ำนะครับ กับทางเรา ทีนี้เราจะมาชวนว่าทำไมถึงจะต้องเปิดร้านน้ำนะครับ วันหนึ่งเราซื้อน้ำกี่แก้วคุณลองนึกดูนะครับ ผมไม่ยกตัวอย่างจากใครแล้วกันผมยกตัวอย่างจากตัวเองก่อนนะครับ ผมตื่นมา 5:30 ตื่นเช้ามาผู้ชายเนี่ย ก็จะต้องการกาแฟก่อน เพราะว่าคือ 1 ง่วง นะครับ 2 กินจนเป็นนิสัยนะครับ คนกินกาแฟยังไงก็กินครับวันไหนไม่กินก็ เหมือนขาดบางอย่างไปนะครับ พอเราทานตรงนี้เสร็จปุ๊บ ทำงานทำงานทำงาน ช่วงสายๆอาจจะง่วง สำหรับผมเมื่อตอนสมัยผมอยู่ออฟฟิศผมทานกาแฟวันละ 3-5 แก้วต่อวัน ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ใครทำงานออฟฟิศก็น่าจะรู้ดี โดยเฉพาะผู้ชายที่ทำงานเกี่ยวเรื่องคอมพิวเตอร์อยู่หน้าจอบ่อยๆ นานๆนะครับ ตั้งแต่เช้าจนถึง ทำโอทีไปเที่ยงคืนตีสอง อันนั้นเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแต่ว่ามันคือเรื่องจริง นี้ช่วงเช้าเนี่ยเราทานชากาแฟสำหรับผู้ชาย ผู้หญิงที่ไม่ชอบทานกาแฟก็จะเป็นชาโอวัลตินโกโก้นะครับ ส่วนเด็กก็ พ่อแม่ไม่มีเวลาทำกับข้าวให้ก็ ทานนมนะครับ นมเย็น นมชมพู เนี่ยแล้วก็โอวัลตินหลักๆเลยนะครับ พอโอเคผ่านช่วงเช้าไป เริ่มเรียนหรือเริ่มทำงานไป ช่วงกลางวันเราก็ต้องทานข้าวกลางวันใช่ไหมครับทานข้าวกลางวันเราก็ต้องมีเครื่องดื่มคู่กับข้าวของเรานะครับอาจจะเป็นน้ำหวานน้ำอะไรเงี้ยเสร็จแล้ว พอทานข้าวเสร็จ รู้สึก อยากจะได้ของหวานนิดนึง แล้วก็ทานชานมไข่มุก เพราะว่าร้านชานมไข่มุกของเราจริงๆแล้วเราจะเริ่มต้นมีออเดอร์เนี่ยประมาณช่วง พักกลางวันนะครับ ก็น่าจะเป็นเหตุนี้แหละครับ คือทานข้าวกลางวันเสร็จอยากได้ของหวาน ชานมไข่มุกเนี่ยเป็นส่วนผสมของเครื่องดื่มและของหวานรวมกันนี่แหละครับ มันทำให้มันขายดีนะครับ แล้วก็ เลยไปอีกสักพักหนึ่งช่วงบ่าย อาจจะเริ่มง่วงแล้ว อยากจะกลับบ้านแล้ว ก็ต้องสั่งกาแฟอีก สั่งชากาแฟอีกในช่วงบ่าย โอเค นี่อีกรอบนะครับ พอตกเย็นเนี่ยจะค่อนข้างเงียบนิดนึง เพราะว่าเป็นช่วงที่แบบเราทานกันมาทั้งวันแล้ว ต้องเดินทางกลับบ้านฝ่ารถติด อาจจะไปทานข้าวอะไร ในห้างในอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาอีกรอบหนึ่งก็คือช่วงกลางคืนตั้งแต่ค่ำจนถึงเที่ยงคืนเนี่ย ก็จะได้ชากาแฟอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเราเริ่มง่วงแล้วแต่เรายังต้องทำงานอยู่ ถ้าไม่กินอะไรเลยเนี่ยร่างกายมันจะไม่มีแรงนะครับแล้วมันก็ง่วง จะสังเกตได้ว่าช่วงเวลาในการขายเนี่ยมันกว้างมาก ตั้งแต่เช้าเช้าจัดๆเลยเช้าเช้ามืดนะครับเช้ามืดตี 5 6 โมงเช้าจนถึงประมาณเที่ยงคืนเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาขายของเราเลย และมีแปลกกว่านั้นอีกครับ คนใต้นะครับเรียกร้าน ชากาแฟโบราณเหมือนที่คนภาคกลางเรียกเนี่ยว่าร้านน้ำชา ร้านน้ำชาคนใต้เนี่ยเข้าร้านน้ำชาตอนช่วงหัวค่ำนะครับจนถึงดึกจัดๆประมาณถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งเลยทีเดียว เพราะว่าคนใต้วัยรุ่นเนี่ยเขาจะชอบมานั่งคุยกันนะครับนั่งคุยปาร์ตี้แบบเพื่อนๆคุยนู่นคุยนี่เมานู่นเมานี่เนี่ยที่ร้านน้ำชา ช่วงแรกๆที่ทางครอบครัวของเราเนี่ยเราเป็นครอบครัวของคนใต้นะครับมาเปิด ร้านน้ำชาที่กรุงเทพนะครับตำรวจมาลงครับ นึกว่าแอบเปิดขายเหล้าเบียร์กันนึกว่าเป็นร้านเหล้าเพราะว่า ร้านกาแฟอะไรมันจะมากินตอนกลางคืน วัยรุ่นทั้งนั้นเลยคุยเต็มร้านหมดเลย ตำรวจกรุงเทพไม่เข้าใจ นึกว่ามาแอบขายเหล้าเบียร์นะครับ แต่มาตรวจไม่เจออะไรเลยเพราะว่าทุกโต๊ะมี กาแฟมีชามีกาน้ำชาร้อนแล้วก็มีขนมปังปิ้ง เล็กๆน้อยๆของกินเล่นนะครับ งงครับงงเราก็ต้องอธิบายให้เขาฟังว่า มันคือ ร้านน้ำชา แบบของคนใต้ ขายตั้งแต่เย็นจนถึงดึกมากเที่ยงคืนตีหนึ่ง หนักครับอีกสรุปคือตั้งแต่เช้ายันเที่ยงคืนตีหนึ่ง เนี่ยแหละครับจะไม่ขายน้ำชาได้ยังไงครับเพราะว่ามันขายดี ขายได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับสนใจร้านชานมไข่มุกติดต่อเรามาได้ครับผมยินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเรามาพูดคุยกันนะครับสวัสดีครับ